ก็เป็นกำลังใจกับคนที่เล่น Free Fire ด้วยนะครับผม ผมนี่แบบ ทนไม่ไหวจริงๆ ผมไปเล่น rank เกือบจะได้ที่หนึ่งนะครับผม ผมอะ ไปเจอคนหนึ่งมานะ และอย่างซ้ำศพผมเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าชื่อคนไหน เดี๋ยว ดูก่อน เดี๋ยวคนนี้หรือเปล่า เออไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ คนไหนดีวะ คนนี้ คน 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 คนนี้หรือเปล่า คนนี้ก็ไม่ใช่ เออ คนนี้ อ่ะ นี่แหละครับ คนนี้แหละนะ นี่ เขาซ้ำศพผม แล้วก็มีเพื่อนเขาผมขาวเนาะ อืม แล้วก็เป็นกำลังใจกับคนที่เล่น Free Fire นะครับ ก็ใครอยากเล่น Free Fire ก็เล่นไปนะ ใครที่โดนซ้ำศพอยากเล่น Free Fire ต่อก็เล่นไป ใครที่อยากโดนซ้ำศพแต่ไม่อยากเล่น Free Fire ก็ไม่ต้องเล่นนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อะไรคือด้วยนะครับ ไปแล้ว